วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น combo Sephera ดอเรียกันนะครับผม ตัวของดอเรียเนี่ยมันจะมาทำให้ Sephera เนี่ยตายได้ยากขึ้นครับ เพราะว่ามันจะเรียง ulti ให้ได้เนาะ แล้วก็ Sephera กับดอเรียเนี่ยมันจะเป็นตัวที่โซนโหดมากๆนะครับผม Sephera มี skill 1 skill 2ในการโซน ส่วนดอเรียเนี่ยก็มี skill 1ในการโซน แล้วแถมมี heal ให้เรื่อยๆด้วยนะครับ แล้วตัวของ Sephera เนี่ยก็มี heal เหมือนกันนะครับผม มันจะเป็นคู่หูที่ตายยากมากๆ แต่ว่าคู่เนี่ยมันไม่ได้มาถึงแล้วมันเก่งเลยนะ มันจำเป็นที่จะต้องรอของหน่อย แบบ Sephera มี Agony หรือว่าดอเรียเนี่ยมี item sup ใหญ่แล้วนะครับผม ตอนนั้นนะก็จะเริ่มเก่งแล้วนะครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหา ID เกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลยแอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง 200,000 คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.khanthep.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ Sephera นะครับ combo ดอเรียนะครับผม combo นี้เนี่ยมันจะทำให้ Sephera เนี่ยเล่นเยอะได้นะครับ เพราะว่าจะมีอมตะถึง 2 ครั้งเลย อมตะของ Sephera เนี่ยก็คือ ulti นะครับ ตอน Sephera กด ulti เนี่ยมันจะหลบการโจมตีต่างๆไปเลยนะครับ แล้วพอหลุดไปตรงนั้นเนี่ยมันจะ heal เพื่อนร่วมทีม แล้วก็ทำ damage ใส่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม ก็เป็น skill ที่เอาไว้แบบเหมือนเรามีตัวแข็งฟรีแบบเรามีตัวแข็งที่เราเคลื่อนที่ได้ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดออกแข็งมาด้วยก็โอ้โหจะเป็นตัวหนึ่งที่ตายยากอยู่นะ ถ้าเกิดแบบเราไม่ได้เล่นเสี่ยง แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบน่ารำคาญนะครับ skill มันค่อนข้างปั่นป่วนนะครับ skill หนึ่งเนี่ยมัน cooldown ไวครับ แล้วก็แรงด้วย มันจะจุกจิกนะครับผม Sephera เนี่ยมันก็ไม่ใช่ mage burst นะครับผม มาดิ Sephera เนี่ยมันต้องแบบค่อยๆนวดค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนะครับผมมันเป็นตัวประมาณนั้นนะ ไม่ใช่แบบตูมตามชุดเดียวตายเหมือนคิกซี่ลิเลียอะไรแบบนั้นนะครับผมเนี่ยโซนไป skill โซนค่อนข้างไกลเลยไม่ว่าจะเป็น skill 1หรือว่า skill 2 skill 1เนี่ยมันบังคับฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องเดินเข้ามาหรือว่าเดินออกไปนะ ก็เป็น skill ที่ค่อนข้างป่วนเลย เพราะว่าตอนกด skill 2นะครับ มันจะมีเส้นๆนะทุกคน ถ้ายืนตรงเส้นนั้นน่ะมันจะติด stun นะครับฝั่งตรงข้ามก็เลยจำเป็นที่ต้องเดินเข้ามาหาเราหรือว่าจะเดินออกนะครับผม ถ้าเดินเข้ามาหาเรา ถ้าจังหวะนั้นมันมีเพื่อนเราอยู่ด้วยเขาอาจจะตายก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดพยายามเดินออกเดินออกไม่ทันล่ะก็โดน stun เหมือนกัน โอเค ตรงนี้เคลียร์กลางไปก่อน แล้วมีโดเรียอยู่ด้วยก็จะเคลียร์ไวนะครับ ปกติแล้วเนี่ย Sephera ก็เป็นตัวที่เคลียร์ creep ปานกลางนะครับผม ไม่ได้ไวแล้วก็ไม่ได้ช้า ได้ยึดพุ่มก่อนนะ มันก็ต้องเล่นต่อๆแต่ทุกคนเขามาอย่างนี้ก็ต่อไป stun ยิง ต่อไปได้เจ็บนะดูดิ แทงคือเจ็บแล้วนะ โอ้ นะ ลิงต้นเกมทุบชุดเดียวตายเหรอ โอ้เพื่อนบวกกันอยู่ในป่าทุกคน ตันโดนนะตันโดนนะตันโดนนะ โอ้แต่ว่ามีวงเตลเซียน ผมฟิกขึ้นหน้ามา เดินมาจ่ายตีต่อโอ้แต่ไม่ถึงเลยครับ stun ครับ หนึ่งไป กลัวขาดโดนฝัง ตีไปเรื่อยๆหนึ่ง กลัวขาดเข้าไปแล้วทุกคน stun ulti กดหนึ่งโอ้ยดูเลือดดีจะตายกันหมดแล้วเสียดายมาก เปิดเกมมาเราก็ตายไป2แล้วทุกคนต้องใจเย็นๆกว่านี้ละคือ Sephera เป็นตัวที่อาจจะต้องรอของนิดนึงนะครับ รอของแบบไม่ได้เยอะเราต้องการแค่อาโกนี่เพื่อจะมาเล่นไวนะครับ เพราะตัวมันแบบจะ skill ต่อได้เรื่อยไงมาเล่นคู่กับอาโกนี่เนี่ยคือดีมากนะครับ ไม่เป็นไรทุกคน เกมยังไม่ได้เสียมากเพราะว่าแทงเขาเนี่ยคือเล่นยากเลยคือเจอผม ที่มันดีตรงนี้คือเราแบบละลายแทงได้นะครับ ก็ไม่เรียกว่าละลายหรอกแต่ว่า ทำแทงเขาเจ็บได้ พอแทงเขาเจ็บคือแถวหลังก็เล่นยากละ skill หนึ่งมันจ่าย damage ง่ายครับมันกดแล้วมันไม่ต้องเล็งเลย ลิงเข้ามาตรงนี้ stun ไป กดหนึ่งเนี่ย skill จะออกมา จะมีปลาออกมา3ตัวนะครับ ต้องระวังหน่อยนะตรงนี้คือ ถ้าเกิดโดนบาลดัมงัดฝั่งแต่ว่าผมก็มี ulti นะที่หลบบาลดัมได้ผมสามารถแบบ ไปซื้อฝั่งได้นะ ก็บอกว่าลิงบน เกกลางไปก่อนครับ ดึงคนมาตีป้อมกลางได้นะ สมมติเขามารับกลางละผม อัตเตลเซียนไม่ให้เขาเข้ากลางง่ายๆครับ เดินปิดบนครับผมช็อตนี้ skill 2 cooldown จะมากด2เข้าครับเพราะว่ากด2จะวิ่งไว stun ไป ตี มุดหลบ ulti บอดัมแล้วออกมาจ่าย damage ครับผมแล้วเก็บเป็น double kill โอ้ช็อตนี้สวยมาก ให้เพื่อนตีครับ เฮ้ยจอนจะตายเหรอนะข้างบน โอ้ยเจคนนี้ไม่เอาสุดไม่เอาสุดนะไอหมอนี่ หลบครับหลบจุกไปเรียบร้อย หิวยอนเราเหรอ ลิงตี dark นะครับ เดี๋ยวผมจะออกมาเป็นจอกอก่อน ว่าผม ต้องการ damage ถอยออกมาครับเล่นระยะนะแล้วจ่าย1ไปแล้วก็ตี จ่าย1ก็ต้องตี1ทีนะ stun จ่าย1ก็ตี เพราะว่า skill 1เนี่ยพอเรากด skill 1แล้วนะครับมันจะมีโบนัส การโจมตีพิเศษออกมาเป็นตีเวทเหมือนอโพคาลิปอะ ประมาณนั้นเลยแล้วมันสามารถเล่นคู่กับอโพคาลิปได้ด้วยนะแล้วเกมนี้ที่ผมจะออก พอมีอโพคาลิปแล้วเนี่ย damage ก็จะแรงขึ้นเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็คิดว่าผมทำแท้งเขาเล่นยากแล้วนะ passive ของตัวเราเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะเพราะงั้นพวกแท้งก็จะเจ็บเลย เรียบร้อยครับเดินมาจ่าย2 stun เลย โซนออกไปครับแล้วจ่าย ulti flick ออกมาก่อนครับแล้วมี ulti อีก1ทีครับ stun ขอนำจ่าย ulti แล้วครับ เดินตีขึ้นหน้าไปครับลิงเข้ามานะ ยังมี ulti อยู่ครับ stun โซนให้เพื่อนโดนไวโอครับ ลิงจะเข้ามาทุบกวน ulti หลบทันที ตีครับผม อย่างครับยังอยู่ครับยังอยู่ช็อตนี้ยังอยู่ เอ้ยไวโอซ่าเหรอ น่าจะเจ็บนะไวโอเนี่ย ulti เรา cooldown 17 วินะ ผมเล่นเป็น bullet cooldown ด้วยนะครับ skill ก็จะ cooldown ไวมากๆ แค่เรากด skill เนี่ยเราก็จะได้ heal ตัวเองนะมันเป็น passive นะครับกด skill ไหนก็ได้เลย ลิงจะมา stun ไม่โดน เข้ามาแล้วกด ulti เลยครับผมเพราะว่าเขาจะเข้ามาทุบเราครับตรงนี้ แล้วลิงแบบได้แค่ทุบ creep เดี๋ยวผม warp แท่นนี้กับกลางแล้วก็ไปเก็บเลือดกลางดีกว่าก็เล่นได้ต่อละไม่ต้อง warp กลับบ้านหรอก โอเค ได้อโพคาลิปแล้วครับ แต่ไวโอนี่ถ้าเกิดเขาเล่นระยะนี่เราสู้ยากเลยนะ เพราะว่าระยะไวโอเหมือนจะไกลกว่าเราอะ แต่ว่าถ้าเกิดเขากิ้งแล้วอย่างนี้คือเราจี้ได้เราแบบกด2วิ่งใส่ ตอดไปเรื่อยๆดู <laughs> แทงเจ็บแล้วนะคือกว่าจะได้เล่นมาดิไวโออุ้ยโดนนะโดนผมนะอย่างนี้ โดนผมนะไวโอ กดตีหลบครับ เก็บ1 flick ไปครับเขา flick เหมือนกันแต่ตายอยู่ดีครับผม ไหลต่อไปที่ ชื่ออะไรนะเดลเซียนครับผม แต่ว่าเหมือนจะมี ใครอยู่ในแถวนี้นะว่าป๊อปแวมแวมอยู่1แล้วตันไปครับ เป็นไง damage นี่คือ damage มาเรื่อยๆนะ แล้ว mage ตรงกลางเขาก็ไม่ใช่ตัว burst ด้วยแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยชอบเตลเซียนเหมือนกันนะเพราะตัวเราเนี่ยมันจะต้องเดินเข้าไปจ่าย skill ใช่ป่ะแต่ว่าเตลเซียนเนี่ยมันก็มี skill zone แล้วลิงมาจากไหน เจ็บนะลิงอ่ะลิงเจ็บนะกวนติ ตุ้มเรียบร้อยครับ ฮิวด้วยแล้วก็สร้าง damage ด้วยแต่ตอนนี้ผมไม่มี ulti ต้องรอดอเรียเขารี ulti ให้นะ โอเครีมาแล้วครับ กด2เดินขึ้นไปครับ stun ครับตีหนึ่งที เตลเซียนได้ ulti มาครับ สวน ulti หลบครับผมแล้วสวนกลับไปสวนตีอุ๊ยมันงัดเข้าป้อม โอ้โหผมโดน damage ป้อม2ทีไม่งั้นน่าจะเก็บหมดนะ ชาลอตเหรอโดนนวดนะชาลอตโดนนวดนะ หลบก่อนครับผม มันไม่ใช่ตัวที่แพ้ fighter หรือว่าแพ้ assassin เลยนะ เข้ามาล้วงมั่วๆนี่ ก็ฆ่าไม่ตายนะทุกคนถ้าเกิดเราไม่กด skill มั่ว เพราะว่าเรามี ulti ที่เป็นอมตะ แล้วก็ skill หนึ่งอ่ะที่ยิ่งเดินตามมาเราก็จะยิ่งจ่าย skill แล้วก็ตีจ่าย skill แล้วก็ตีเขาจะเจ็บเองนะ เดี๋ยว dark จะขึ้นนะจริงๆควรจะต้องเลือก dark นะครับผมก็ติ๊กบอกเพื่อนละ ไม่มีคนนะครับโดเรียจ่าย skill หนึ่งแล้วถ้าเกิดมันมีคนอยู่อ่ะมันจะเป็นเหมือนคลื่นน้ำออกมานะครับแต่ว่ามันไม่มี เกมนี้เราไม่ได้เลี้ยงยอนเลยนะคือเรียกได้ว่าเราไม่ได้ไปเล่นกับยอนเลยแต่เราก็ทำเกมได้นะครับ เดี๋ยวยอนก็ได้ฟาร์มซ่อมตอนนี้ยอนก็รวยแล้ว มีคนนะครับผม แต่ skill ไปกวนตีหลบครับ สวนด้วย ได้ flick ครับได้ flick ไวโอเจ็บ แล้วผมมี ulti จากดอเรียรีให้อีกหนึ่งครั้งแล้วไปต่อดีครับไปต่อดีครับกวนตีไล่ลำเข้าไปครับตรงนี้ ยิงไวโอ flick ออกมาก่อน หลบ slow ได้ flick เพื่อเหมือนกันครับ อาร์ลอตเข้ามาตรงนี้หนึ่งแล้วตีเหมือนเดิมครับผม concept เดิมหนึ่งตี เรียบร้อยครับเป็น double kill มาเข้าไปอาละวาดทุกคนแต่ตรงนู้นผมคงเข้าไปไม่ได้นะ <laughs> ผมสามารถตีป้อมได้นะ เพราะตัวเรามันตีป้อมได้ไงเรามีอโพคาลิปด้วยแล้วก็ การโจมตีพิเศษจาก skill หนึ่ง แต่ว่าก็ต้อง ระวังเขางัดเข้าป้อม ก็ไม่งัดสักทีนะ งัดแล้วทุกคน จะถอยดีกว่าเพราะว่าเพื่อนเขาจะเกิดแล้วอย่าเล่นเลย เสี่ยงเกินไปครับ อาจจะต้องเอามังกรนะเดี๋ยวชิ้นต่อไปผมขึ้นมาเป็นตัวแข็งก่อน โอเคเพื่อนปล่อย dark ล่าง เราตีมังกรได้นะถ้าเกิดเราได้คุมเกมอะ แต่ฟิตเปิดแล้วครับแต่ว่า เขาเหยียบหวานมานะคือเขาจะเห็นแล้วว่าเราตี ย้อนไปข้างล่างครับอันนี้ผมว่าเราน่าจะตีไม่ได้ละ ผมพยายามโซนให้อยู่ เพื่อนบวกละ เฮ้ยเซฟิตได้ไวโอมาครับ โอ้ผมติดว่ะ ปุ๊บ ลิงทุบ โคตรแรง เดี๋ยวก็จะขึ้นครับตรงนี้ก็ต้อง save หน่อยต้องห้ามตายนะแหมคำนี้นี่พูดไม่ได้เลยนะพอพูดว่าห้ามตายเนี่ยมันจะต้องมีคนตายเสมอผมอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้แต่ว่า ก็จะพยายามไม่ไปตายนะครับผม เพราะว่าตอนนี้คือยอนเราเนี่ยคือยิงแรงมากแล้วนะแค่เราเล่นกับยอนผมว่าก็ไหวแล้ว late game ผมแล้วก็โดเรียแล้วก็ยอนเนี่ยยืนด้วยกัน3คนเนี่ยโอ้โหโคตรเป็นป้อมปราการเลย ได้มา1ยกครับ ฝั่งแล้วทุกคนผมซื้อฝั่งมาแล้วนะผมมี ulti ไง ผมได้ฝั่งจาก บาดัมมาแล้วตรงนี้ โอเคแต่ว่าเพื่อนจะต้องรับเลนนะครับ แล้วม้าเนี่ยคือทำเลนล่างเรียบร้อยแล้ว creep ล่างเราสวยมาก เลนบนเนี่ยอาจจะเป็นลิงโอเคลิงอยู่บนด้วยครับ เซฟิตเหมือนจะเล่นนะพุ่มหน้า เดี๋ยวเข้าไปครับตรงนี้ลิงสวนมา เดินมาแล้วผมยิง โอ้พลิกแล้วก็ไม่ถึงหมดทุกคน โอเคเราปล่อยเขานะครับเผื่อเพื่อนเขามาซ้อน เรามีโอกาสได้ก๊อตค่อนข้างสูงเลยนะตรงนี้เพราะว่าเราได้คุมแล้วอะ ผมมี ulti นะ แต่ว่าก็ไม่อยากจะเสีย ulti แบบ ไวจนเกินไปเพราะว่าถ้าเกิดเราเสีย ulti ไวเนี่ยฝั่งตรงข้ามแบบ จะต้องโถมแล้วเพราะว่าผมไม่มี ulti ไม่มี ulti เนี่ยตัวเราก็เป็นตัวที่ตายง่ายตัวหนึ่งนะ <laughs> แต่ตอนนี้เรามีตัวแข็งมาแล้วทุกคน เรามี item ที่เอาไว้ เรามี item ที่เอาไว้กันตาย1ชิ้นแล้วก็มี skill ที่เอาไว้กันตายนะครับ2คนปะในพุ่มโอเคฝั่งแล้วด้วย กดบอลดัมไปครับผม ค่อยนวด ไวโอ โอ้ยิงแรงกด ulti หลบก่อนเลยครับผม อยู่ครับตรงนี้ แล้วเซวิสเข้าไปเล่น ยอนยิงบ้านแล้วครับผม เฮ้ยนี่ยอนนี่เล่นเป็น <laughs> เหมือน offlane เลยว่ะทุกคน <laughs> ซาตันตี เจ็บนะบาดัม ก็ยังไม่ได้ dark นะครับผม เหมือนเขาจะใส่เราว่ะทุกคนมาอย่างมั่นใจน่าจะมีเพื่อนมาด้วยนะผมว่า ยอนมาเอา dark เพื่อนโอเคแต่ยอนก็ได้ป้อมล่างมานะก็ถือว่า มันอาจจะเป็นการเล่นที่แปลกๆแต่ว่าคือมันก็ได้อะไรมาทุกคน ulti หลบฝั่งครับ เขาน่าจะ เหลืองัดนะบอลดัมนี่ผมบอกเลยว่าน่าจะรำคาญเรามากอยู่ เรามี ulti อีกหนึ่งครั้งนะครับเอา stun ไวโอแล้วยิงอย่างนี้ไวโอเจ็บแล้วนะ ไวโอเล่นไม่ได้เลยครับผม ไวโอต้องกลับไปเติมเลือดอะ stun ตีโหตัวเราโคตรป่วนเอ้ยลิง ตี พี่กลับมาก่อนเลยครับ โอ้ยซื้อสวยนะ ลิงเปิดตัวเปิดใจมาแล้วทุบผมไม่ตายผมกลัวตีทัน เพื่อนจะจบบ้านแล้วส่วน เพื่อนสวยสักอย่างสักอย่างร่วมมือกันหน่อย โอเคน่าจะได้ dark สวย เรามีโดเรียนะเราอาจจะไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะครับผมเดี๋ยวโดเรียก็ heal ให้เรื่อยๆนะครับ บวกกับที่เรามี skill heal ด้วยแต่ mana มันอาจจะหมดก่อนนะทุกคนแต่ว่าเราต้องเล่นนะ เขาจะคนไม่พร้อมนะครับตอนนี้ เขาจะมีแค่3เพราะว่าเขาตายอยู่2ทุกคนจะต้องเล่นตอนนี้แหละ ถึงแม้ว่าเราจะมีก๊อตแต่บวก5ก็มันก็ไม่ชัวร์อยู่ดีเนี่ยคือเราบีบให้เขาแบบ ต้องทำอะไรสักอย่างที่แบบไม่ได้เล่นง่ายๆ แต่ตอนนี้คือ ที่บนเข้าแล้วบาลดัมเหมือนจะงัดติดหินปะ อ๋อไม่บาลดัมงัดมาแล้วครับแต่โดน โดเรียใช้ skill ผลัก stun อยากตีป้อมอ่ะแต่ว่า โดน ulti โดนพื้นที่ครับ เข้าไปตีไม่ได้ stun ตีเหมือนเดิมครับ กด1ตี หลบครับผมเอาชัวร์ไปเลย เรานี่เป็นตัวดูด ulti บาลดัมเลยนะแล้วเราก็มีเรียนติครับ1ตีแล้วถอย1ตีแล้วถอยประมาณนี้เลย ลิงนะลิงจะเข้ามา โอ้ โห ulti เตลเซียนนี่มองยากนะ skin นี้เข้ามาทุบยอน โอ้ตายครับผม แล้วคลิปไหลเข้าบ้านครับตรงนี้ก็ end เลยแล้วกัน กดฮิวเพื่อนหนึ่งทียอนบอกไม่พอใจยอนจะไปตีป้อมบนด้วยเอา3ทาง <laughs> GG ครับเกมนี้ ก็เป็นคู่ combo ที่ปวดมากๆเลยนะทุกคนก็จะเห็นเบลดัมนะเบลดัมแบบไม่ชอบเลย ส่วนชาร์ลอตเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่า ตัวเรามันบูลลี่พวกแท้งหรือว่าพวกตัว fighter ที่ออกของถึกได้ดีเพราะว่า skill เรามันแรงกับพวกตัวเลือดเยอะๆนะครับ passive ของเซเฟล่าเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเพราะงั้นเนี่ยพวกแท้งหรือว่า fighter ที่ออกของถึกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยชอบเซเฟล่าสักเท่าไหร่นะครับผม เกมนี้เดี๋ยวเรามาดู damage หน่อย โอ้โห Damage 43% damage อย่างเยอะอะทุกคน รับ damage ไป 22 นะครับ รับ damage ไปอันดับ 2 ของทีมนะครับทำ damage ไปอันดับ 1 ของทีม combo นี้คือเถื่อนจริงนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์คอมเมนต์หรือว่ากดติดตามให้กันหน่อยนะครับผมจะได้ช่วยกันดันคลิปนี้นะครับผมจะได้แบบมีคนดูเข้ามาเยอะช่องเราก็จะได้อยู่รอดนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ